เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อช่วยรวบรวมข้อมูล เพื่อช่วยในการตัดสินใจในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น เรารวบรวมข้อมูลจากความน่าจะเป็นของแต่ละสำนักต่างๆ เราไม่ได้หลอกหรือลวงให้ผู้อื่นเข้าใจผิด ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมาย แนวทางที่นำเสนอเป็นเพียงแนวทางตัวเลขเท่านั้น
ใบแรกนะครับเป็นเพชรศรีวิชัยนะครับให้เด่นเหนือมาเด่น 1 เด่น 3 เด่น 7 เด่น 5 เด่นจะเป็นเด่น 7 กับเด่น 5 นะครับเม็ดเดียวเด่น 7 ครับ แนวทางใบต่อไปนะครับเป็นแนวทางนอนมาครับให้ 65 67 62 64 63 15 17 12 14 และก็ 13 ชุด 3 ตัวนะครับจะเป็น 467 และก็ 417 ครับ ใบต่อไปนะครับเป็นเลขพระบอกนะครับให้ 01 02 04 05 07 502 507 รางวัลเลขท้าย 2 ตัวนะครับให้ 68 66 62 67 69 เน้น 65 นะครับอาซอให้เด่น 1 กับเด่น 8 ครับ 10 12 14 15 80 84 85 82 610 310 710 และก็ 410 นะครับ จับวางครับให้ข้อมูลหลัก 10 นะครับให้ 15 กับ 65 11 17 12 16 14 13 61 66 67 64 62 63 ชุด 3 ตัวจะเป็น 512 แล้วก็ 562 นะครับ ชุดเดียวครับ 512 หวยล็อตครับรอบนี้ให้เด่น 0 กับเด่น 2 04 07 00 24 27 22 55 504 524 นะครับในวงกลมจะเป็นตัวเด่นนะครับ แนวทางใบต่อไปครับใบนี้จะเป็นลาภลอยปักหลักนะครับข้อมูลหลัก 10 ให้ 71 กับ 91 มา 77 72 73 74 877 97 93 92 94 897 แนวทางใบต่อไปนะครับใบนี้จะเป็นของหยิบเงินนะครับให้เด่น 0 กับเด่น 1 มา 02 03 04 05 12 13 14 และก็ 15 มาครับ อาม่าให้ลาภนะครับ ให้ 08 58 02 07 03 04 06 01 52 57 53 54 56 51 702 และก็ 752 ครับ แนวทางใบต่อไปนะครับ เป็นสิงห์โตแดงนะครับ งวดประจำวันที่ 16 เมษายนนะครับ ให้ชุดเลขสวยมาจะเป็น 3 4 6 8 และ 0 2 3 8 9 3 1 6 3 4 3 1 3 8 เด่นใต้เด่น 1 เด่น 5 เด่น 7 7 4 และก็ 76 ครับ